โอเครับผมจะมอดนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Call of Duty Ghost นะฮะอ่เป็น Call of Duty อีกหนึ่งภาคที่ไม่ค่อยมีคนชอบสักเท่าไหร่ <c oughs> โอเคผมก็เคยเล่นไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นฮะรอ,อบนี้เราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเล่นแบบไม่คิดอะไรมากฮะไม่สนเนื้อเรื่องอะไรนะั้นเล่นเอามันมันฮะและเพื่อให้ใค่ายเกมรู้หน่อยว่าเรียกร้องเรียกร้องอะ่ะ อยากได้คอปีตี้โค้ดสองอ่ะเพราะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะค้างคาเหลือเกินเมื่อไหร่จะมาสารต่อสักทีอะไรประมาณเนี้ยเออแหมเวลามันก็ผ่านมาสิบสองปีแล้วนะเออไม่มีภาคต่อไรวี่แวลเลยแหมโอเคมานิวเกม e ตอบ yes ไปฝากกดไลค์ like, กดแชร์ด้วยนะฮะอ่า โอเคลีคร okay. ุสลีอะไรวะเนี่ยรีกูล่าฮาร์ดเดนเวทัลแลนด์โอเคเอากลางๆฮะฮาร์ดเดนเวทัลแลนด์ที่ผมแทบไม่เคยแตะอยู่แล้วกับเกมแบบนี้โอเคไป It was different time, a different was a a enemy. เวลาเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนหกสิบคนถูกส่งไป To force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive. The held their ground. The were too من... The 60 were cut down to 50. They were not last another night, and the enemy knew it. Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line <laughs> and took a position a beneath yeah. the bodies of their fallen brothers. As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them. The remaining four the desert sand. They were like hunters against <laughs> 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 when the men ran dry of ammunition they used their blades and when the blades ran dull they used their hands when the dust and sand had settled only one of the enemy had survived he was picked up in the desert wandering aimlessly traumatized he expressed warnings to others of a force so menacing and unbeatable it could only be described as supernatural. He called them ghosts. I call them ghosts. Who thinks <laughs> that Call of Duty Ghosts is a separate chapter of Simon Riley? Let me know in the comments. So the legend goes. Come on, Dad. You don't honestly believe that story is true. Yeah, I do. Okay. Come on, let's head back to the house. Elias, our father, is a drunkard. Let's go. What's his name? Shake a leg. His name is ส่วนเราชื่อโลแกนนะโลแกนก็น่าจะมีอกองเล็บยื่นออกมาที่มือน,นะไม่ใช่แล้วนั้นโลแกนวูฟลินเกนิดอะไรขึ้นดินไหวเออผมเล่นใน เพลย์สเตชัน4นะฮะผมไม่ได้ซื้อใน A.P.C. เนื่องจากราคามันแพงแพงจริงๆปี2ปีก่อนผมก็มีแผนที่จะซื้อแหละแต่ว่า r e s i d e n e 4 Remake มันมาไงผมก็เลยไม่ซื้อซึ่งปี2ปีก่อนเนี่ยคุณโคพมันยัง600กว่าบาทอยู่เลย oh, s okay. <S แล้วพอมาอีกทีทำไมมันขึ้นเป็น1,000ก็ไม่รู้มผมก็เลยเออไม่ซื้อและมเลเลเลีเล่นในเพลยเนี่ยพอละ พูดเรื่องเลยเนี่ยเขากให้เรากลับไปที่บ้านเขาจะไปหารถเขาพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ดิมาทางนี้โอ้ยโอ้ยกลับเพื่ไปที่บ้านเร็วเร็วเร็ว เขาพูดอะไรวะโอดินคืออะไรแม่ไปไปโอ้ยสามสองหนึ่งดันสิบห้านาทีก่อนหน้านี้ โอเคอันนี้คือเหตุการณ์บนอวกาศ15นาทีก่อนที่จะมีระเบิดขึ้น hey Baker, สถานี้อวกาศโอเคลอยขึ้นไป L1 ลง r 1ขึ้นโอเค Five meters payload. Two meters. Zero your rotation delta payload. Mosley, airlock C is ready for arrival. Capturing. Talk back as barber pole. Begin retract. Copy, Payload. Wait, wait, wait. Take Pressurizing airlock. Oh, really looking forward to going home. What's it been? Three months? Payload, we have hard knock. เฮ้ยแม่เท้ามาทับหน้าเฮ้เบเกอร์รีบรีบมานี <S <S ่เร hey, ็วเฮ้ยโดนบุกมันยิงเลยมันไม่สนเราโดนบุก ัจะมายึดนะฮะมันชา้าได้แค่นี้เองวะเนี่ยน่าจะเล่งสปีดได้ไ<ป>เอา,ามันมาเยี่ยมเลยปืนมานี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงอัดหน้าไปเลย Odin's kinetic rods are ready for launch. This is not a simulation. We can't let them take control of Odin. Odin, control! The Federation forces are an absolute monster! Thank you, Professor! There's more of them! Shoot him! Here, here! Odin payload 1, uploading. Okay, more done. Targeting Los Angeles. Locked. San Diego? San Diego locked. ฟินิกซ์ออริโซนาล็อกฮูสตันล็อกโหโดนทุกลัดนนะมามี่ล็อกโหคนิ0ล้านคนจะต้องตายโอ้เฮ้ยนี่อยู่นี่ชื่อ โอเเราต้องไปหยุดโดนหมดฮะทุกรัฐนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์เฮ้ยมันไหม้ก็มันดีมันเออแล้วเราก็ออกโอ้โหออกไปโอ้มันระเบิดหมดแล้วยังเรายังรอดอยู่พอเราใส่ชุดโอ้ย ยิงให้หมดงม,มันเยอะเลยอย่าให้มันหยิบปืนอย่าให้มันหยิบปืนไม่ต้องหยิบแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งบ <c oughs> นอวากาศแบบนี้ยิงปืนได้ด้วยวะเนี่ยโอเคลงไปต้องไปหยุดไอ้ขีปนาวุธนี้ อ,อ๋อโอดินก็คือตัวยิงขีปนาวุธตัวนี้เมื่อกี้มันถามว่าอโอดินคืออะไรไงโอเคถึงแล้ว Liam khang, hãy, cố gắng, yêu thương, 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 yêu มอสลีไม่รอดแล้วโอเคเราก็ไม่รอดฮะเพราะเราโดนชั้นบรรยากาศเล่นงานเรียบร้อย สามสองหนึ่งโอเคตัดมาเหตุการณ์ปัจจุบันนี่เราก็รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยหมดเลยไปแล้ววิงว่งวิงว่งวิ่งวิ่งแล้วมันเหนื่อยด้วยนะเออมันเลเลยแบบว่าเหมือนจะวิง่งวิ่งไม่ทันนะเอ,อ้ยเอ,อ้ยเอ,อ้ยกระโดดเออวิง่งโคตรช้าเลย ไป <glue> on, ลงไปเฮ้ยเฮ้ยกดถูกวะโดดแล้ว l อลสามวิ่งโอ้ยเรียบร้อยเลยแค่เริ่มก็โดนซะแล้วเคตามไปตามไป เฮ้ยอย่าวิ่งสิเฮ้ยมันนั่งนี่หว่ามาโถเออมันนั่งเองด้วยนะผมไม่ได้กดเนี่ยเห็นไหมเออเฮ้ยเนี่ยสไลด์ลงมามันก็นั่งเองเฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปนั่งอีกแล้วอย,อย่านั่งสิวะเอเอ

ใหยรถรถไวไฟซะด้วยโลแกนเอสโลแกนเป็นไรไหม <c oughs> แดดพ่อเราอยู่ที่นี่พวกเราโอเคโอเคมาขึ้นรถเร็วห <c oughs> ลังจากนี้ไปก็ <c oughs> จะแปลไม่ค่อยออกแล้ว พาเขาไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้โอเคขึ้นรถได้สำเร็จคอออฟดิวตี้ ghost